ไปส่งน้องที่โรงเรียนและทีนี้อะค่ะ หน้าโรงเรียนน้องอะค่ะ มีคนรถล้ม แล้วทีนี้ปุ๊บหนูเห็นว่ามันผิดสังเกตหนูก็เลยเข้าไปถามว่า เขาเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาล้ม ถามว่ามีคู่กรณีไหมเขาบอกว่าไม่มีคู่กรณีหนูก็เลย ทำแผลให้เขาค่ะ แล้วก็ถามว่าเขาจะไปโรงพยาบาลไหมเขาบอกว่าไม่ไปเขาไม่เป็นอะไรเยอะค่ะ ถ้าถึงที่เกิดเหตุอะค่ะเกี่ยวกับ อุบัติเหตุเนี้ยค่ะก็จะ ไป ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำแผลเงี้ยค่ะ
แล้วเราต้องมีหน้าที่เก็บศพด้วยไหม
มีค่ะ ถ้ามีผู้เสียชีวิตอะค่ะ
แล้วทำไมเราถึงอยากมาทำงานด้านนี้อะคะ
ดู YouTube ค่ะช่องอาสาจมูกแดงค่ะ
เราก็เลยเกิดแรง
เกิดความสนใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้หนูอยากทำด้านนี้ค่ะ
แล้วตอนที่เนี่ยแล้วเรากลัวไหมคะ เวลาเจอศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเจอศพหนูไม่กลัวเพราะว่าหนูกลัวคนมากกว่า คนไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่หนูไปเก็บ อยากเป็นหมอเกี่ยวกับ ด้านทางศพอะค่ะทางผู้เสียชีวิต อยากเรียนนิติเวชศาสตร์
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราเจอเคสที่ว่าจะต้องเก็บศพอย่างเงี้ยมากี่เคสแล้วคะ
นับไม่ถ้วนค่ะถ้าเคสผู้เสียชีวิต
ทำแผลบ้างอะไรบ้างครับ
ทำแผล แล้วต้องมีเก็บศพด้วยไหม
มีครับ
แล้วเวลาเจอตอนเวลาเก็บศพเนี่ยค่ะเรามีความกลัวหรือว่าประหม่าอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
แล้วเก็บมาแล้วกี่ศพ
นับไม่ถ้วนครับ
ไม่ถ้วนเหมือนกัน แล้วเวลาเราไปทำงานเนี่ยค่ะเราต้องไปกับพี่เขาด้วยไหมไปเป็นทีมหรือว่าไปคนเดียวยังไง
ไปเป็นทีมครับ
ไปเป็นทีมแล้วความใฝ่ฝันของเราอะคะอยากเป็นอะไรโตขึ้น
อยากเป็นหมอครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ ถ้าอยากมาทำงานด้านนี้จริงๆ ต้องไม่มีความกลัวเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
งานกู้ภัยเป็นงานที่แบบ
งานกู้ภัยที่ งานกู้ภัยเป็นงานที่ไม่มีอะไรให้น่ากลัวค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการช่วยเหลือสังคม ผู้ประสบภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าโตขึ้นไปแล้วอะค่ะ เรายังจะทำงานกู้ภัยอย่างนี้ไปตลอดไหม
ทำค่ะ เพราะว่าใจมันรักไปแล้ว ถ้าให้เลิกก็คงยากค่ะ
ถ้าอยากมาทำต้องมีใจรักครับ
งานกู้ภัยมันเป็นไงช่วยเหลือ
ช่วยเหลือสังคมครับ